ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับ FC ร้อยทรัพย์นำโชค วันนี้พามาที่ ศาลหลักกิโลตา จันตาเซยายมี หลักกิโลเฮี้ยนหลักกิโลให้โชค ตามมาเลยครับว่ามีอะไรเด็ดๆในงวดนี้ ช่วงนี้เป็นหน้าเก็บเกี่ยว คนอาจจะบางตา เมื่อคืนได้ข่าวว่ามีอาจารย์จเด็ดเมืองสุรินทร์ มาทำพิธีขอโชคจาก ตาจันตาเซยายมี เมื่อคืนตอนประมาณเกือบ5 ทุ่มอาจารย์จเด็ดเขามาทำพิธี ไม่รู้ได้ตัวไหนเนาะ เดี๋ยวขอสอบถาม คนแถวนี้ดูก่อนว่าเมื่อคืนนี้อาจารย์จเด็ดเขามาทำพิธีเขาได้ตัวไหนเนาะ มี ถามใครดีเนาะแถวเนี้ย นี่ครับ หลักกิโลเฮียน หลักกิโลให้โชค งวดที่แล้วก็เข้าครับ2079มันเข้า มันออก3ตัว097เข้า3ตัวเลยงวดที่แล้วฝั่งตรงนี้ แล้วฝั่งนี้ก็ เข้านะถ้าใครซื้อเป็นมัน16ถ้าตีลังกาเป็น9เป็น1มันก็เข้า91เลข6กับเลข9มันตัวเดียวกันแล้ว นี่ครับเลขหลักกิโล ดู ดีๆเพื่อเป็นแนวทางในการ เสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่16 ธันวาคม 2566นี่ครับฝั่งนี้ก็18 27แล้วก็มีเลขที่บ้านศาลหลักกิโล เลขที่18ศาลหลักกิโล ตาจันตาเซยายมี เลขที่18ดูไว้ ชอบตัวไหน FC ชอบตัวไหนก็เผื่อมีโชคจะเป็นของเรา นี่ครับ คือศาลหลักกิโล ปัจจุบัน ตาจันตาเซยายมี เลขที่18 นึกถึงโชค นึกถึงหลักกิโลตาจันตาเซยายมี แล้วจะมีโชค นี่ครับ ศาลเก่าที่โดนทุบ ที่เจ้ามือมาทุบ นี่ศาลตาจัน เลขที่เก่าก่อนจะย้ายมาตรงนี้ ศาลเก่าโดนทุบ ทิ้ง เจ้ามือเขามาทุบทิ้งศาลเก่า เลยได้ตั้งศาลใหม่ศาลปัจจุบัน คราวนี้มาพบกับอาจารย์ป้อมนะครับ อาจารย์ป้อมเลขหลักกิโลอาจารย์ป้อมชอบตัวไหน อาจารย์ป้อมเขา ชอบ50 50อาจารย์ป้อม เขาวงกลมให้เลย50เนาะ60ก็ชอบ50 60
เดี๋ยวลงเดียวกันจะพาเด้อถ่ายวิดีโอก่อน หนึ่งสองสามเดี๋ยวเพิ่ง ไหน
อาจารย์ป้อมเขาชอบ
อ๋ออาจารย์ป้อมอาจารย์ป้อมมักตัวใดนะวันนี้ สาธุ50 นะอาจารย์ป้อมมัก50
50
50มาแน่แมันว่าอาจารย์ป้อมโอ้50มาแท้ๆ60
50 60
50 60ตี6ตีลังกาเป็น9ได้เนาะ6ตีลังกาเป็น9ได้นะครับครับ อ๋ออาจารย์ป้อมบอกไปฟังพุ่น
ป้อมชอบตัวไหนเนาะ
1 1 2 7
127
127เอาอาจารย์ป้อม ฟังนี่มา127อ๋อ127 28 อ๋อเฉียง
28 27 28
ซื้อเฉียงเอาเนาะ27 28เลข3ตัว127
เลข
เลข2ตัว
18 18
18 28
18 28
อ๋อ
127
127
82 2ตัว 3ตัวฝั่งนี้นะ
82 อ๋อ สองตัวฝั่งนี้เนาะ อ้าว127กับ82เนาะอาจารย์ป้อมเนาะฟันธงฟันธง
ฟันธง
ฟันธงอาจารย์ป้อมฟันธง82วันนี้82อาจารย์ป้อมฟันธง
82 อาจารย์ เสียงให้82เนาะ
โอ้ได้เฮได้เฮวันนี้ได้เฮอาจารย์ป้อมบอกได้เฮ อ๋อเดี๋ยวจะไปกระโดดน้ำทางโน้นโอเค
อาจารย์ป้อมพันธง ครับเป็นแนวทางเนาะ เป็นแนวทาง ให้ 16 ธันวาคม 2566 เพื่อ เสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาล เมื่อคืนได้ข่าวว่าอาจารย์จเด็ดเมืองสุรินทร์เจ้าของฉายาสองตัวเป็นรองใคร ได้มาทำพิธีขอโชคศาลหลักกิโลตาจันตาเซยายมี ไม่รู้ได้ตัวไหนเนาะเดี๋ยวตามหาคนก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอแล้วครับ ลุงไก่ Channel
ครับ นี่ครับเลขของอาจารย์เดชเมื่อคืน
เมื่อคืนอาจารย์จเด็ดเขาทำพิธีได้
ครับ 85 50 80ครับ
85 50 80ตรงกับหลักกิโล50ฝั่งนี้พอดีเนาะ
ใช่ครับ
นี่มาดูนี่50ตรงกับหลักกิโลนี่พอดีเลยของอาจารย์จเด็ด
นี่ครับ
ที่อาจารย์จเด็ดมาทำพิธีขอโชคจากศาลหลักกิโลตาจันตาเซได้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยเนาะครับ
ครับ
ดูไว้แคปไว้ แล้วหาซื้อ เดี๋ยวจะหาไม่มี มี85 50 80
ยังเหลืออีกหางหนึ่งอาจารย์เดชจะมาให้วันที่16ตอนเช้า จะมาบอกวันที่16ตอนเช้า
ครับ FC ว่าง ถ้า FC คนไหนว่างจะมาดูมาตามเลขก็เชิญมาได้นะวันที่16ตอนเช้า
ครับ
ก่อนเที่ยงเนาะ
ก่อนเที่ยงครับก่อนเที่ยง ก่อนหวยออกนะครับ มาย้ำโค้งสุดท้ายด้วยนะครับ
อาจารย์จะเด็ด จะถ้า FC คนไหนว่าง FC อาจารย์จะเด็ดหรือ FC ของร้อยทรัพย์นำโชคว่างก็มาได้ที่ศาลหลักกิโลตาจันตาเซยายมี ตามนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณลุงไก่ Channel ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ร้อยทรัพย์นำโชคในการทำคลิปต่อไป กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ขอให้ตาจันตาเซยายมีดลบันดาลให้โชคดี สาธุ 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 สวัสดีครับ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ร้อยทรัพย์นำโชคในการทำคลิปต่อไป กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ขอให้ตาจันตาเซยายมีดลบันดาลให้โชคดี สาธุ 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 สวัสดีครับ